สุครีพใช้กำลังมหาศาลเคลื่อนหินก้อนใหญ่มหึมามาปิดปากถ้ำเอาไว้เพื่อไม่ให้ควายทรพีหนีออกมาก่อความวุ่นวายได้หากพญาควายเผือกตัวนี้มีลูกเป็นเพศผู้เมื่อใดก็จะต้องถูกลูกของตนเองเนี่ยฆ่าตายครับผม
กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างพญาควายเผือกกับลูกชายของเขาซึ่งเป็นที่มาของคำว่าลูกทรพีความวุ่นวายของการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันมีที่มาจากอะไรทำไมพระอิศวรกับพญาพาลีในเรื่องราวของรามเกียรติ์จะต้องเข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ด้วยเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิและยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปนะครับก็สามารถมองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม ในอดีตการบริเวณป่ารกทึบด้านหน้าของเขาวงพระจันทร์ในจังหวัดลพบุรีมีพญาควายเผือกตัวหนึ่งครับเป็นควายที่มีรูปร่างใหญ่โตแข็งแรงชื่อว่าทรพาซึ่งในอดีตชาติของทรพานั้นนะครับเคยเป็นยักษ์ที่ชื่อว่านนทการทำหน้าที่เฝ้าเชิงเขาไกรราชอันเป็นที่ประทับของพระอิศวรมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่แต่อยู่มาวันหนึ่งครับนนทการเนี่ยดันไปเกี่ยวพาราสีหยอกเย้ากับนางกำนันของพระอิศวรจึงถูกสาปให้มาเกิดเป็นพญาควายเผือกและถูกสาปเอาไว้อีกว่าหากพญาควายเผือกตัวนี้มีลูกเป็นเพศผู้เมื่อใดก็จะต้องถูกลูกของตนเองเนี่ยฆ่าตายครับผม เมื่อยักษ์นนทการลงมาเกิดเป็นพญาควายเผือกชื่อว่าทรพาก็กลายเป็นพญาควายที่หล่อเหลามีเขาแหลมคมและเรี่ยวแรงอันมหาศาลเป็นหัวหน้าฝูงควายอาศัยกินหญ้าอยู่บริเวณป่าหน้าเขาวงพระจันทร์ทรพาเนี่ยนะครับยังคงจำคำสาปของพระอิศวรได้เป็นอย่างดีดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ควายตัวเมียตั้งท้องแล้วออกลูกมาเป็นตัวผู้ทรพาก็จะฆ่าทิ้งทันทีแม้แต่ควายตัวผู้จากฝูงอื่นๆเนี่ยทรพาก็ไม่ยอมให้มาเข้าใกล้ฝูงของตนเองเด็ดขาดหากมีควายตัวผู้เดินเข้ามากินหญ้าในบริเวณพื้นที่ของทรพาก็จะถูกทรพาฆ่าตายทันทีทำให้บริเวณเขาวงพระจันทร์เนี่ยนะครับมีแต่ควายตัวเมียเท่านั้นซึ่งในฝูงของทรพาเนี่ยมีควายตัวเมียอยู่เกือบ200ตัว จนกระทั่งวันหนึ่งครับทุกคนนางควายในฝูงที่ชื่อว่านิลกาสรเกิดตั้งท้องขึ้นมาและรู้สึกว่าลูกของตนเองเนี่ยจะต้องเป็นเพศผู้อย่างแน่นอนเพราะนางเนี่ยนะครับแพ้ท้องมากกว่าท้องก่อนๆผิวหนังของนางก็เป็นสิวเหม็นนู่นเหม็นนี่อารมณ์แปรปรวนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะทุกคนนางควายนิลกาสรเนี่ยเลยกลัวว่าถ้าลูกของตนเป็นเพศผู้จริงๆจะต้องโดนทรพาฆ่าตายอย่างแน่นอนดังนั้นนะครับเมื่อนางใกล้จะคลอดนางจึงหนีไปคลอดลูกในถ้ำและเมื่อนางคลอดลูกออกมาแล้วลูกของนางก็เป็นควายตัวผู้จริงๆนะทุกคนโดยมีลักษณะผิวดำมีขวัญที่หน้าผากเหมือนกับพ่อนางควายเนี่ยตั้งชื่อลูกว่าทรพีให้ล้อตามชื่อของทรพาผู้เป็นพ่อซึ่งแม้ว่านางควายจะรักลูกของตนเองมากแค่ไหนนางก็จำเป็นที่จะต้องทิ้งลูกเอาไว้เพื่อกลับไปเข้าฝูงเพราะถ้าหากทรพาสงสัยหรือทราบเรื่องเข้าอาจจะเดือดร้อนถึงขั้นถูกฆ่าตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็เป็นได้นางควายเนี่ยจึงอธิษฐานว่าความดีใดๆก็ตามที่นางเคยกระทำไว้ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนก็ตามขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยช่วยคุ้มครองลูกชายของข้าด้วยเถิดก่อนจะทิ้งควายน้อยเอาไว้ในถ้ำเพื่อกลับไปเข้าฝูงซึ่งเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในถ้ำบริเวณนั้นนะครับก็รู้สึกเอ็นดูควายน้อยจึงเลี้ยงควายน้อยเอาไว้ให้ห่างจากเพศภัยทั้งปวงเหล่าเทพาอารักษ์เนี่ยได้แบ่งกำลังให้แก่ควายน้อยโดยที่เจ้าป่าเนี่ยนะครับเข้าไปสถิตอยู่ที่ขาหน้าของทรพีเทวดาอารักษ์เนี่ยเข้าไปสถิตอยู่ที่ขาหลังและเจ้าเขาก็เข้ามาอยู่ที่ลำตัวและเขาทั้งสองข้างเมื่อควายน้อยเติบใหญ่เข้าสู่วัยหนุ่มเทวดาที่เลี้ยงดูก็เล่าความจริงให้กับทรพีฟังว่าเขาเป็นลูกของพญาควายเผือกชื่อทรพาและเหตุที่ต้องมาอยู่ในถ้ำตามลำพังก็เพราะในฝูงของพ่อตนเองนั้นไม่อนุญาตให้มีควายตัวผู้เด็ดขาดกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งครับทรพีเนี่ยได้ไปพบรอยเท้าของควายเพศผู้ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆบริเวณหน้าถ้ำเขาเนี่ยมั่นใจนะครับว่าจะต้องเป็นรอยเท้าของพ่อที่ทิ้งตนไปแน่นอนควายหนุ่มทรพีจึงเดินออกจากถ้ำมาวัดรอยเท้าของตัวเองกับรอยเท้าของพ่อทุกๆวันจนกระทั่งถึงวันที่เท้าของเขามีขนาดใหญ่เท่ากับรอยเท้าของพ่อซึ่งหมายความว่าขนาดตัวของเขาเนี่ยก็น่าจะเท่าๆกันกับพ่อแล้วทรพีจึงมุ่งหน้าเดินทางไปที่ฝูงของพญาควายเผือกทรพาและเมื่อไปถึงนะครับก็ร้องท้าทายทรพาว่าถ้าท่านแน่จริงเนี่ยให้ออกมาสู้กับเราเราคือลูกที่ท่านเคยจะฆ่าทิ้งวันนี้จะมาขอท้าประลองกับท่านอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะเก่งกว่ากัน นางควายนิลกาสอนแม่ของทรพีเนี่ยเมื่อได้ยินเสียงของลูกก็จำได้จึงรีบวิ่งออกมาเพื่อที่จะห้ามลูกแต่ก็ช้าไปแล้วครับเพราะว่าพญาควายทรพาเนี่ยได้วิ่งออกมาด้วยความโกรธพุ่งเข้าไปขวิดทรพีที่กลางลำตัวเกิดเป็นการต่อสู้ระหว่างควายขาวและควายดำเสียงกระทบของเขาควายเนี่ยดังสนั่นลั่นทุ่งเกิดประกายไฟลุกไหม้หญ้าแห้งรอบๆเนื่องจากการเสียดสีของเขาควายสองตัวพญาควายทรพานั้นนะครับมีอายุมากแล้วเรี่ยวแรงจึงอาจจะสู้ควายหนุ่มไม่ได้แต่ควายหนุ่มทรพีเองเนี่ยก็ไร้ซึ่งประสบการณ์ในการต่อสู้บางจังหวะก็ขวิดล้มล้มหัวทิ่มส่วนพญาควายทรพานั้นก็มีชั้นเชิงทั้งรุกและตั้งรับอย่างสวยงามทำให้การต่อสู้ดำเนินไปอย่างเชื่องช้ากินเวลายาวนานจนพญาควายแก่ทรพาเนี่ยเริ่มหมดแรงและแหงนหน้าขึ้นฟ้าเพื่อหายใจและในจังหวะนี้เองแหละครับทรพีได้ออกแรงสุดกำลังเสียบเขาเข้าไปที่คอของผู้เป็นพ่อจนมิดโคนเลือดของพญาควายเผือกอาบไปทั่วตัวของควายหนุ่มผู้เป็นลูกหลังจากที่ได้รับชัยชนะทรพีก็เกิดความสับสนขึ้นในใจทันทีนะทุกคนใจหนึ่งเนี่ยก็เหมือนจะดีใจที่เอาชนะพ่อได้แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกผิดและเสียใจที่พ่อของตัวเองต้องตายด้วยฝีมือของเขาถึงแม้ทรพีจะเป็นฝ่ายชนะแต่ศพของผู้แพ้ที่นอนอยู่ตรงหน้าก็คือพ่อผู้ให้กำเนิดทรพีจึงวิ่งหนีไปจากจุดนั้นเหมือนกับควายบ้าเขาวิ่งไปอย่างไร้จุดหมายไปเจอต้นไม้ใหญ่เขาก็วิ่งเข้าไปขวิดต้นไม้พร้อมกับท้าทายให้เทพาอารักษ์ออกมาสู้กับตนเทวดาผู้รักษาต้นไม้เนี่ยก็บอกว่าเราต้องดูแลต้นไม้ในป่าไม่มีเวลาไปต่อสู้กับท่านหรอกและบอกให้ทรพีเนี่ยนะครับไปท้ารบที่เขาเบญจคีรีเถิดทรพีจึงวิ่งต่อไปจนพบว่ามีภูเขาลูกใหญ่ขวางหน้าอยู่เขาจึงเข้าไปขวิดภูเขาจนหินแตกกระจายแล้วก็ท้าทายให้เจ้าเขาออกมาสู้กับตนทรพีเนี่ยประกาศก้องถึงความยิ่งใหญ่ของตนเองแต่ลึกๆในใจนะครับเขารู้สึกเจ็บช้ำอย่างมากจากการที่เขาฆ่าพ่อตัวเองเจ้าแห่งภูเขาเนี่ยจึงบอกกับทรพีว่าเราไม่สู้กับท่านหรอกให้ท่านไปสู้กับพระอิศวรที่เขาไกลลาดนู่นเพราะไม่มีใครสามารถเอาชนะพระอิศวรได้ควายหนุ่มจึงบ้าคลั่งวิ่งไปที่เขาไกลลาดแล้วร้องเรียกให้พระอิศวรออกมาสู้กับตนพระอิศวรก็บอกกับควายทรพีว่าเราไม่ลดตัวไปสู้กับเจ้าหรอกเจ้าไปสู้กับพญาพาลีให้ชนะซะก่อนถ้าหากชนะแล้วเนี่ยเราจะยอมสู้กับเจ้าซึ่งในขณะนี้นะครับทรพีเนี่ยคิดว่าตนเองเป็นผู้วิเศษเหนือกว่าผู้ใดในโลกเพราะเขาคิดไปเองว่า เทพาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาหรือแม้แต่พระอิศวรยังไม่กล้าที่จะต่อสู้กับเขาเลยทรพีจึงไม่รอช้าครับวิ่งข้ามทุ่งตัดป่าเขาข้ามไปยังเมืองขีดขินเมืองของพญาพาลีและเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับก็ตะโกนท้าอยู่หน้าประตูเมืองให้พญาพาลีเนี่ยออกมาสู้กับเขาดูซิว่าใครจะแน่กว่ากันซึ่งขณะนั้นนะครับพญาพาลีเนี่ยกำลังออกว่าราชการอยู่และได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายที่ไม่ใช่ภาษาลิงอยู่หน้าประตูเมืองพาลีจึงชะโงกหน้าออกไปดูและได้เห็นว่าอ้าวเฮ้ยนั่นมันควายดำเนี่ยมาทำอะไรอยู่หน้าประตูเมืองของเราเนี่ยเมื่อทรพีเห็นพญาพาลีนะครับก็ร้องท้าทายว่าพญาพาลีเอ้ยข้าคือทรพีผู้สามารถเอาชนะพญาควายเผือกทรพามาแล้วแม้แต่เจ้าป่าเจ้าเขาหรือแม้กระทั่งพระอิศวรยังไม่กล้าสู้กับเราเราได้ข่าวว่าท่านเนี่ยเก่งกล้าสามารถมากจึงอยากจะสู้กับท่านให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปทุกคนเนี่ยจะได้รู้ว่าใครคือสุดยอดแห่งทวีปนี้ทำเอาพญาพาลีเนี่ยโกรธอย่างมากเลยล่ะครับเพราะขนาดปูยักษ์ของทศกัณฐ์พญาพาลียังเคยจับมามัดเล่นแล้วนะครับหรือแม้แต่เหล่าเทวดาเนี่ยยังต้องเกรงใจพาลีเลยด้วยซ้ำแต่วันนี้เนี่ยกลับต้องมาโดนควายป่าท้ารบพญาพาลีจึงหยิบพระขันจากสุครีบแล้วกระโดดข้ามกำแพงวังออกไปต่อสู้กับควายทรพีและเพื่อไม่ให้ประชาชนในเมืองขีดขินต้องเดือดร้อนพาลีจึงชวนควายทรพีไปรบกันในป่าการต่อสู้ระหว่างพญาลิงพาลีและพญาควายทรพีเนี่ยนะครับเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดผลัดกันรุกผลัดกันรับสู้กันอยู่นานถึง7วัน7คืนจนป่ารอบเมืองขีดขินเนี่ยพังแทบไม่เหลือพญาพาลีเนี่ยเริ่มเห็นท่าไม่ดีจึงชวนให้ควายทรพีไปสู้กันต่อในถ้ำเพื่อไม่ให้ไร่นาของชาวเมืองต้องเสียหายไปกว่านี้และเมื่อไปถึงถ้ำพาลีก็แอบดึงสุครีบเข้ามากระซิบที่หูว่าไอ้ควายตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ควายธรรมดามันเป็นควายวิเศษแน่ๆเพราะไม่ว่าจะใช้พระขันแทงเท่าไหร่ก็แทงไม่เข้าเดี๋ยวพาลีเนี่ยจะหลอกให้มันเข้าไปในถ้ำให้สุครีบเนี่ยคอยดูเอาไว้อย่าให้ใครเข้าไปในถ้ำได้เด็ดขาดและก็ให้รอดูว่าถ้าหากเลือดที่ไหลออกมาจากถ้ำเป็นสีขุ่นเข้มแปลว่าเป็นเลือดของควายทรพีแต่ถ้าหากเลือดที่ไหลออกมาเนี่ยมีสีแดงสดและใสสะอาดแสดงว่าเป็นเลือดของพาลีให้สุครีบเนี่ยรีบปิดปากถ้ำเพื่อขังควายทรพีเอาไว้เลยมันจะได้ไม่ออกไปสร้างความเสียหายให้กับเมืองขีดขินได้การต่อสู้ระหว่างพญาควายกับพญาลิงในถ้ำดำเนินต่อไปอีก7วัน7คืนจนพญาพาลีเนี่ยเริ่มอ่อนแรงเลยเอ่ยถามกับควายทรพีว่าเจ้าควายทรพีเจ้ามีเทวดาองค์ไหนคุ้มกันรักษาอยู่หรือเปล่าทำไมถึงมีกำลังมากมายขนาดนี้และด้วยความมั่นใจของควายทรพีเนี่ยมันจึงตอบขึ้นมาทันทีว่า ไม่มีข้าเก่งด้วยตัวของข้าเองตั้งแต่เกิดแล้วซึ่งความจริงแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นขาหน้าขาหลังลำตัวและก็เขาของทรพีเนี่ยล้วนแล้วแต่ได้กำลังมาจากเหล่าเทวดาอารักษ์ที่เลี้ยงดูอยู่ในถ้ำมาตั้งแต่เด็กทำให้เมื่อทรพีพูดจบพรต่างๆรวมถึงกำลังของเหล่าเทวดาอารักษ์ได้หลุดออกจากร่างกายของควายอกตัญญูพาลีเนี่ยเห็นด้วยตาทิพย์ว่าเทวดาแต่ละองค์ค่อยๆออกจากร่างของทรพีจนหมดแล้วพญาพาลีจึงตรงเข้าไปหักเขาของควายทรพีแล้วใช้พระขรรค์แทงที่คอของควายหนุ่มจนเลือดไหลท่วมพื้นถ้ำเพราะความไม่รู้จักบุญคุณของผู้อุปถัมภ์ค้ำชูทำให้ควายทรพีต้องพบกับจุดจบในที่สุดครับ การต่อสู้ที่แสนยาวนานครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้พญาพาลีเนี่ยถึงกับหมดแรงเขาจึงนอนพักเอาแรงในถ้ำซะก่อนเลือดของทรพีเนี่ยไหลออกมาจากถ้ำอย่างไม่ขาดสายเหล่าเทวดาเนี่ยต่างพากันโปรยฝนชุ่มฉ่ำลงมาเพื่อแสดงความยินดีกับพาลีและช่วยล้างคาวเลือดด้วยแต่เมื่อสุครีพมาดูเลือดที่ไหลออกจากถ้ำว่าเป็นเลือดของใครกันแน่ปรากฏว่าเลือดของควายทรพีเนี่ยนะครับได้ผสมเข้ากับน้ำฝนจากฟ้าทำให้เลือดที่เคยขุ่นข้นกลายเป็นเลือดสีแดงใสสุครีพเลยเข้าใจว่าคือเลือดของพาลีพี่ชายของตนพญาลิงสุครีพเนี่ยจึงจำเป็นต้องทำตามคำสั่งที่พาลีสั่งเอาไว้ว่าให้ปิดปากถ้ำซะสุครีพใช้กำลังมหาศาลเคลื่อนหินก้อนใหญ่มหึมามาปิดปากถ้ำเอาไว้เพื่อไม่ให้ควายทรพีหนีออกมาก่อความวุ่นวายได้จากนั้นก็กลับไปที่เมืองขีดขินแจ้งข่าวให้แก่ชาวเมืองได้ทราบกระทั่งเมื่อพาลีพักผ่อนจนเต็มอิ่มแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าถ้ำนั้นมืดมิดสนิทไม่มีทางออกอากาศเนี่ยก็เริ่มจะหมดพญาพาลีจึงคิดว่าสุครีพน้องชายของตนต้องการจะยึดบัลลังก์เมืองขีดขินไปจากตนแน่ๆเป็นเหตุให้เมื่อพาลีหนีออกจากถ้ำมาได้แล้วพาลีจึงเนรเทศสุครีพให้ออกจากเมืองขีดขินจนสุครีพเนี่ยได้ไปพบกับหนุมานแล้วก็ชวนกันไปพบกับพระรามต่อไปในเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของควายทรพีที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นั่นเองครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับทุกคนผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย